แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัว ซิมเบิง แซ่บอร่อยกลมกล่อม เตรียมถาดไปแล้วเสิร์ฟเลยพี่น้องผักในบ้านนี่แหละง่ายๆเลย มาเด้อมาเด้อกินลาบพร่า โอ้ยก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้ามาเด้อ ลาบพร่าแซ่บๆสิมาลีลาเฮ็ดก้อยผ่าซี้นคุณสามีซอยไว้จั่งใส่ซอยไปเป็นแผ่นเลยค่ะซอยจุ มื้อนี้สิเฮ็ด ลาบ พี่น้องเอามาจัดแจง ซอยแบบนี้พี่น้อง เฮาสิฝักคือฝักลาบ ซอยจังซี่ ง่ายพี่น้องเขาซอยใส่เป็นถุงเป็นถุงเป็นแพ็คไว้จังซี่พี่น้องในฟรีเซอร์นี่เห็นว่าเฮาเอามาซอยจุกินกับอันน่ะเฮ็ดเฝอ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อสดนี่ก็เอาออกจังซี่เลยพี่น้อง ออกมา เป็นถุงเป็นถุงไว้สิล่ะ มาซอย เห็นบ่ง่ายๆเลย เวลาเฮาเฮ็ดลาบเฮ็ดซี้นเฮ็ดลาบก็ง่ายพี่น้อง มาแล้วก็มาจัดแจง สับพี่น้อง เฮาบ่สับให้ละเอียดหลายพี่น้อง เห็นบ่ง่ายเนาะง่าย
สับบ่ให้มุ่นหลายเด้อพี่น้องเอ้ยสับได้พอนี้นี่ได้แล้วเห็นบ่
พอแล้วพี่น้องเฮาสับได้ส่ำนี้เฮาเตรียม ไว้ ไปเตรียมผ่าซี้นกันจ้ะ ได้กินลาบพร่าแซ่บๆซอยไส้หมูตันมาที่นี่ต้มจนเปื่อยแล้วก็มาซอย ต้มไส้หมูตันทำต้มแซ่บพี่น้อง ต้องซอยน้อยๆเพราะว่าคุณหมอนาง ซอยไปได้ครึ่งนึงแล้วก็สิแล้วแล้วพี่น้องมาสาธิตการซอยน้อยเดียวเด้อจ้ะเด้อ ซอยไส้หมูตัน เฮ็ดต้มแซ่บ เฮ็ดลาบ ลาบพร่าพี่น้อง ไส้งัวก็มีพี่น้องแต่ว่าคุณหมอนาง สิบ่ชอบไส้งัวเพราะว่าไส้งัวมันสิออกขมๆมันขมเองธรรมชาติมันเองคือมันขมขมในเพี้ยมันแล้วนางบ่มักแม่ก็เลยเอาไส้หมูตัน มาซอยนะพี่น้อง เห็นบ่ ซอยไส้หมูตัน ต้มแซ่บ แซ่บ ต้มเป็นชั่วโมง หั่นแล้วก็ไปต้มอีกเที่ยวนึงพี่น้อง ชั่วโมงนึงเฮากะว่า เฮาเอา ออกมาไว้ให้มันเย็น เย็นแล้วเฮาก็ มาซอยเข้าไปในหม้อต้มอีกเที่ยนึง เฮาต้มอีก แต่ว่าชั่วโมงนึงอีกล่ะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมักปิ้งย่างก็เอาไปย่างเฮาต้มสัก2 ชั่วโมงแล้วเฮาก็ไปย่างพี่น้อง แซ่บคือกัน แต่ว่านางบอกว่าบ่อยากให้ ปิ้งให้ย่างมันมี something ที่ พาเฮาเป็น cancer ปิ้งย่างหลายก็บ่ดีนางว่า เดี๋ยวเขาเป็นมะเร็งกินของปิ้งย่างหลายนะ ซอยแล้วเขาก็มาลงในหม้อจังซี่ละพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้องใส่ลงในหม้อ เนาะ ใส่ลงในหม้อแล้วเขาก็ต้ม ข้างไฟอีกเดี๋ยวรอกินกันเด้อพี่น้องเอ้ย มา ได้แล้วพี่น้องจ๋าผ่าซีนออกมาเฮาผ่าซีน ใส่มะนาวใส่น้ำปลาปลาร้า คือเฮาผ่ามะนาวแล้วเฮาก็ไปคั่วคั่วพอให้เป็นน้ำตกจังซี่คุณผู้ชม เฮาปล่อยให้มันเย็นหลังจากนั้นเฮามาเตรียมปรุงรสเลยจ้า เตรียมด้วย นี่นะคะ30 กีบลวกแล้วไว้อย่างดีแล้วเฮาสิ บีบมะนาว ลงไปสดๆบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาผ่ามะนาวไว้แล้วมันสิเปรี้ยว เฮาบีบใส่แต่ตรงที่เป็น30 กีบเนาะ บักคุลงคุเล่มันเข้ากันเลยพี่น้อง สิ่งที่เฮาผ่า ไว้ เฮาผ่าใส่มะนาว น้ำปลาปลาร้าไว้แล้วเรียบร้อย ชิมปรุงรสซะก่อนแล้วค่อยเติมนะคะทำพล่าเนื้อ ง่ายๆ ผ่าสุกๆดิบๆบ้านเฮาเอิ้นเนาะผ่ามะนาว ลาบพล่าตอนเราผ่ามะนาวนะคะเราต้องใส่น้ำปลาปลาแดก แล้วเรียบร้อย แล้วเราไปลงขัวพอให้มันเป็นน้ำตกได้แล้ว เรามาเตรียมปรุงรสเลยจ้ะเครื่องปรุงเราก็มีอยู่นี่แหละพี่น้องครบครันเลย ซอยไว้แล้วเรียบร้อยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะโรยๆลงไปเราต้องเฮ็ดแบบโรยๆนะคะมันจะได้ ปนกัน ใส่พริกป่นโอ้ยใส่หลายบ่ได้เด้อพี่น้องพริกบ้านน้องสามันเผ็ดค่ะใส่ข้าวคั่วหอมๆ ใส่ข้าวคั่วลงไป ลงโคลงโคเล่เข้ากัน ปรุงเครื่องแล้วส่งโคลงโคเล่เข้ากันโคลงโคเล่โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนัว มาเด้อผ่าสิ่งแซ่บๆบ้านน้องสาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามใดก็ได้แซ่บยามนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยลองซิมเบิ่งสักก่อนจังเติมรสชาติ พอเฮาผ่าไว้แล้ว ซิมเบิ่ง แซ่บอร่อยกลมกล่อมเติมข้าวคั่วน้อยหนึ่งพี่น้องมันได้แล้วรสชาติได้แล้ว ข้าวคั่วหอมๆลงไปหอมซอย ลงไปทั้งหมดทั้งมวลลงโคลงโคเล่เข้ากันบานพี่น้องโคลงโคเล่โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากันแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยลาบพล่าแซ่บเวอร์คือเก่าอุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนัวแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนัวอยู่ในก้นครัวน้องซาแหละจ้ะ อุ้ยมาเด้อพี่น้องลาบพล่าซีนแซ่บๆมึงดูพี่น้องอุ้ยมันเผ็ดค่ะพี่น้อง พริกปลูกเองพี่น้องเอ้ยใส่บวงเดียวเสะเดิดเสะเดิดเลย แซ่บเลยเด้พี่น้องบัดสิยากหยัง มา เสิร์ฟเลยจ้าบัดนี้เตรียมเสิร์ฟ เป็นได้ว่าเสร็จแล้วจ้า ลาบพล่าแซ่บๆตักเสิร์ฟบัดนี้พี่น้องมา เตรียมถาดไปแล้วเสิร์ฟเลยพี่น้องผักในบ้านนี่แหละง่ายๆเลย มาเด้อมาเด้อกินลาบพล่า แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ดึงหูอวบดูเขาเลยเด้อบาดนี้แซ่บนัวครัวน้องสา มาเด้อผ่าสิ่งแซ่บๆโอ้โธ่หล่นบ่บาดเท่นี่ เออ หล่นแล้วพี่น้องเอ้ยหล่นถาดแล้วพอแล้วก่อนมานี่มาเด้อมาเด้อลาบพล่าแซ่บๆแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลเดี๋ยวสิไปต้มใส่มาสัวใส่ต้มเป็น2 ชั่วโมงตักเสิร์ฟเลย ต้มแซ่บใส่หมูตันพี่น้องเอ้ยมาเด้อบาน แซ่บๆนัวๆเฮ้อ ต้มแซ่บ ใส่หมูตัน มาได้แล้วเสิร์ฟต้มแซ่บฮ้อนๆ ใส่หอมลงไป บีบมะนาวจวดเบิ่มพริกป่น ข้าวคั่ว ต้มแซ่บฮ้อนๆอุ้ยสดฮ้อนๆลองข้อลวกลิ้นลูกลิ้งบ่บานมา สดเบิ่งกันเด้อ แซ่บเบ้อเบิ่งลูกลิ้น แซ่บแซ่บนวลนวลนวลอยู่ในก้นครัวน้องสาแหละจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องอุ้ยลาบพล่าแซ่บแซ่บข้าวเหนียวแช่ดอกอัญชันต้มแซ่บใส่หมูตันหวายแดงเคียงข้างมาเด้อมาเด้อไปแซ่บนำกัน กันมาเด้อมาเด้อแซ่บเวอร์คือเก่า ลาบพล่าแซ่บๆผักในสวนพี่น้องภูข้าว ชะพู สะระแหน่โหระพาหมักเขือคืนเด้อนี่พี่น้องมาเขือคืนมาเด้อมาเด้อไผสิกินนำกันแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนวลมาเด้อ ถาดบักใหญ่บักยักษ์มันสิกินเหลือบ่ล่ะมาที่นี่ อุ้ยมาเด้อแซ่บเวอร์ เสียเลยเด้อมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง เสียเลยเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้ะ